มหาวิทยาลัยรังสิตตอกย้ำความเป็นเลิศทางการศึกษา คณะกรรมการจัดการความรู้ มหาวิทยาลัยรังสิตจึงได้ร่วมกันพิจารณารางวัลด้านการจัดการความรู้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผลการพิจารณารางวัลดังนี้ หมวดการสร้างความเป็นเลิศทางการศึกษา และการผลิตบัณฑิต Excellence in Education รางวัลดีเด่น สี่ เรื่องได้แก่ กระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนา Soft Skills ให้กับนักศึกษาหลักสูตรบัญชีบัณฑิต สอนอย่างไรจึงจะทำให้นักศึกษานำความรู้สู่การปฏิบัติได้ การเรียนการสอนและการผลิตบัณฑิตที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาความสามารถในการเรียนการสอน เทคนิคการจัดการเรียนการสอนแบบ Storyline Style นวัตกรรมเกษตร หมวดการสร้างนวัตกรรมงานวิจัย Innovative Research and Development รางวัลดีเด่น สาม เรื่องได้แก่ เทคโนโลยีสุขภาพสู่ชุมชน การนำนวัตกรรมมาใช้ในการดูแลสุขภาพในทุกบ้าน การสร้างความเป็นเลิศด้านการพัฒนางานวิจัย ของวิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์ การสร้างเครือข่ายการพัฒนางานวิจัย หมวดการบริหารจัดการสู่องค์กรอัจฉริยะ รางวัลดีเด่น สอง เรื่องได้แก่ คลังทรัพยากรสารสนเทศดิจิทัล มหาวิทยาลัยรังสิต ระยะที่ สาม ระบบสนับสนุนการประเมินคุณภาพภายใต้แนวคิด โฟร์ ดี with ทรี Smart หมวดการบริหารภาพลักษณ์และการสร้างความมีชื่อเสียง Image and Reputation Management รางวัลดีเด่นได้แก่ สร้างอิทธิพลบนโลกโซเชียลเพื่อสื่อสารภาพลักษณ์และชื่อเสียงของหลักสูตรให้เป็นที่รู้จักในระดับชาติและนานาชาติ มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างคณาจารย์และบุคลากรอันทรงคุณค่าเพื่อต่อยอดผลผลิตที่ดีคืนสู่สังคม